สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะคะ เราเจอแอดมินด้วย แอดมินให้ของทุกคน
เฮ้ยตัวเองเก็บไปดิ
ว
นี่
ิ อุ้ยชุดอย่างเท
นี่ที่ซองใส่
่
ซองใส่มีดเคเดอร์
เสื้อ เสื้อ เสื้อเก็บไม่ได้ค่ะ เสื้อน่าจะตัวใหญ่ค่ะ แอดมินไม่ให้ซองใส่มีดอีกเหรอ
เสื้อเก็บได้สิ
อยากได้อ่ะ อันนี้โอมเก็บสิ ใส่เสื้อสิคะ เสื้อใส่ไม่ได้อ่ะ ของโอมต้องใส่
เฮ้ยเขาให้ตามไปแอดมินจะพาไปไหน
อยากได้เสื้อ ทำไงอ่ะ
เก็บไปดิเก็บไว้ไปเก็บไว้ก่อน
เก็บไม่ได้ มันใส่ไม่ได้
เอา ไม่หมายถึงเก็บในตัว
เหรอ เก็บในตัวก็เก็บไม่ได้ ไอ้ดีลากใส่แล้ว
อ๋อมันมีของอยู่เดี๋ยวใส่เก็บได้ละ
อ๋อ โอเค
แอดมินไปไหนวะ เฮ้ย ไหนอะแอดมินเดินไปไหนอะ
อุ้ย ตกใจ
ไหนวะไปไหนวะ ไหนอะ
ไม่เห็นล่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย ทำไมซอมบี้เยอะจังอะ อยู่ในไหน
Where are you
No loitering. Yeah.
หรือว่าอยู่ปืน หรือว่าอยู่ธนาคาร วิ่งหา
Welcome to the pleasure as always.
<laughs> ไม่เจอค่ะ <laughs> แอดมินหายอะทุกคน ที่แอดมินบอกให้เราตามมา
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋อ
<laughs> จริงยิงเรียก <laughs> โหดสัตว์
อ๋อ ไปตรงที่ตกปลาเหรอ
ไม่ไม่ใช่พาไปดูเครื่องบินเหรอวะ
เยอะ
อันนี้เดานะ
เหรอ
โอ้เครื่องบินจริงๆด้วย
แอดมินจะพาขับเหรอ
เอ้ยผมขับไม่เป็น ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วมันจะนั่งไปยังไงอ่ะ
มีสองคนน่ะ
อ๋อมันนั่งได้คนเดียวอ่ะ
ตัวเองนั่งดิ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อย
ขึ้นไปนั่งดิ
ขึ้นไปนั่งดิ
ตัวเองอ่ะขึ้นไปนั่งดิ
ไม่เอากลัวตาย
<laughs> อ่าลองลองลอง ไม่ใช่เขาอยากให้ตัวเองนั่งเหรอวะ
ตัวเองก็ขึ้นไปสิ ไม่เป็นไร
ไม่คือตัวเองมาเก็บภาพไง
ไม่เป็นไร ซิทอัพ
ซิทอัพ
นั่งสิไป เดี๋ยวหนูจะบายบาย บายบาย
โห ขับยังไงวะอยากลองขับวะมึงจะพากูคว่ำปะเนี่ย
ว้าว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยจะลงน้ำไอ้ เฮ้ยเครื่องบินลงน้ำ
เดี๋ยว จริงเหรอเดี๋ยวเขาไปขายของนะ
เออ
เดี๋ยวเขาไปขายของรอ
ชิบหายแล้วแป๊บนึง
ตายแล้วเหรอ
อ้าว อมหลุดเลย
อมตายดิคะ <laughs> อมตายเหรออมโดนระเบิด
กูว่าแล้วไม่ อมหลุดอมหลุด
อมโดนระเบิด กระทะที่บ้านเราก็มีนะ แล้วงี้
เมื่อกี้เครื่องบินมันลงน้ำอ่ะ
เอา ชวนเราขึ้นพาทำ
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยของกู หายละ
<laughs> ตัวเองเกิดไหนเนี่ย
เดี๋ยวให้มันดึงดีกว่าทันปะวะ
ตัวเองเกิดไหนอะ
เดี๋ยวเข้าอยู่
อย่าบอกนะว่าหลุดออกไปเลย
หลุดเลยอมหลุดเลยเมื่อกี้เกมเด้งเลย
หลุดออก เอาทำไมอะ
Fatal Error เลย แต่เมื่อกี้เครื่องบินลงน้ำอ่ะ
<laughs>
<laughs> อยากจะโชว์พาวแอดมินอยากจะโชว์พาว
อุ้ยแสดงว่าเขาอ่ะเลือกถูกที่จะไม่ไปเว้ยเมื่อกี้นี่
แม่งเอ้ยแม่งคาดเดาไม่ได้จริงๆชีวิต
<laughs> คาดเดาไม่ได้ ขับรถมาดีๆก็ดีอยู่แล้ว โอ้หิวข้าวเหรออ๋อมีอยู่หิวน้ำนี่เอง กินน้ำ นั่นไงแอดมินทักมาแล้ว
มีทางวิ่งลง
Where did you friend go เพื่อนคุณอยู่ไหนหรอ ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
Is connection time out เขียนเป็นปะ
หลุดเหรอ
เออ
แป๊บนึงค่ะ
connect game crash ก็ได้พูดว่า game crash his game crash wait a second เดี๋ยวเข้าไปจะบอกว่าดึงหน่อย Can you teleport me to you อ้าวเกมเข้าไม่ได้เลย บอกเขายัง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง บอกว่าอะไรนะ
His game crashed. His game crashed. Can you teleport him to me?
เนี่ย
นี่ไงแอดมินมาอยู่ข้างหนูแล้ว
รอแป๊บนึงกำลังเข้าอยู่ อ่ะมาละ
นี่ไงลุกขึ้นเพื่อนคุณไปไหนฉันดึงเขามาที่นี่
อ๋อ
เกมขัดข้องเออ
โอเค
รอสักครู่
<laughs> อยากจะโชว์พาว แอดมินแอดมินขับเครื่องบินไม่เป็นอ๋อได้แล้ว มาแล้วโอเคนึกว่าของจะหายบายเอ้ย
My bad
<laughs>
<laughs> ตัวเองอยู่ไหนอะ
ไปขายของเถอะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ยเข้า
เขาดึงมาแล้วเหรอ
<laughs> โอ้1,800ในวิชั่น
How's it hanging?
แอดมินนี่ก็ชอบหยอก หยอกกูแรงด้วยรอบนี้ขับเครื่องบินพาตกลงน้ำ
That thing registered?
เขาโชคดีว่ะที่ไม่ไปว่ะเขา
Kidding.
รู้ได้ไงวะ
Nobody cares.
แต่มันไวดีแอดมินนะโคตรไวอะ
ใช่ ตัวเองเข้ามา
Aircraft overweight and difficult to
ตัวเองเข้ามาปั๊บก็นั้นเลยเหรอ
Oh I see <laughs>
ขายหมดเลยเหรอ แต่กระสุนที่บ้านก็มีอยู่นะกดขายไป
เฮ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าไปขายด้วย
อ่า
โอ้นี่ปืนเต็มเลยนี่หว่ากระเป๋าเนี่ย
แอดมินคนนี้ดี มาเร็วเคมไว
มันชื่ออะไรนะ S Freely
โอเค
พิมพ์อะไรมาเยอะจังนะ
มีการขำด้วย
เดี๋ยวขายของโอมแล้วเนี่ย
เขาบอกว่า aircraft at the airport there is one aircraft at the airport
At the airport
ใช่ แอดมินอยู่เฉยๆมาหาเราได้ไงอ่ะ
วาร์ปได้
อ๋อ เออเนาะ เขาก็ลืมไปดิ อยากได้ซองมีดอ่ะ อ้าว ไปแล้ว
Maybe someone got them
แอดมินไปแล้วอะแอดมินหายตัวได้
อ๋อนะครับผม เฮ้ยขายของได้5,000เอง
อืม
I want more money I want more money เอ้ยเอา
ของไม่ค่อยมีราคา
screwdriver ของตัวเองมาขายดิ
เอาออกจากรถแล้วค่ะ อยู่ที่บ้านจ้า
อ๋อ screwdriver screwdriver เฮ้ยโอมจะซื้ออันนี้นี่หว่าซื้อไอ้นั้น scope
ซื้อเลย
มันใช้กับอันไหนได้วะเดี๋ยวก่อนไซส์กับ scope คนละอัน
อือหือโดนซอมบี้ตบ
Ranged weapons เนี่ย rifles ที่บ้านเรามีอะไรวะผมชอบ M1 มากเลย M1 rifle แม่งเท่จัด
หมายถึงมีดเหรอคะ
เอ่อ sniper ครับ
แล้วในกระเป๋าเราอ่ะ พวกเนี้ย มีของไหม
เนี่ย M1 แม่งโคตรเฟี้ยว
อ้าวมีของเนี่ย
อ้าว M1 แม่งไม่มีกล้อง What the โอ้โห เฮ้ยหรือว่ามันกล้องไหนวะ
หมวกเอ้ยหมวกนี้ก็เท่นะ พวกนี้ไม่ขายเหรอ ไม่ขายดีกว่าเนอะ เอ้า แอดมินต่อยกันด้วยอ่ะ
<laughs>
แอดมินผู้หญิงกับแอดมินผู้ชายต่อยกัน แอดมิน0402มา กับแอดมินอีกคนมา ดูเขาพูดภาษาจีนอ่ะ เราอ่านไม่ออก ว้าว นี่นะคะ กระโปรงสีเขียว แดงกับฟ้า แล้วก็ถุงเท้าเหรอเขาเรียก ใช่ไหม เนี่ย ได้จากแอดมิน แอดมินให้ฟรี โคตรใจดีเลยอ่ะ ว้าว ซองใส่มีดขายอยู่ที่ไหนคะ ซื้อให้เขาหน่อยสิ ซื้อซองใส่มีดให้หน่อยค่ะอู้คุณแต่งตัวเท่จัง
อืม
โอ้ my god
แน่นอนคาวบอยครับ
ว้าว
ใส่อันนี้ไงไอ้เสื้อที่เขาให้อะ
ว้าว ไปซื้อซองใส่มีดให้หน่อยค่ะ
อยู่ในนี้เปล่าวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Clothing นี่ไงมีขายแล้ว300 บาท มาซื้อเอง <chuckles>
เอาซื้อให้หน่อย
อะไรซื้อให้ <chuckles>
มีสีไหนบ้างอะ
มันมีสีเดียว
ใจร้าย เดี๋ยวเราจะ อย่าเอาของเราหายนะ เราจะแต่งเป็นผู้หญิง อุ๊ย น่ารักอ่ะ น่ารักเว่อร์ นี่เลย นี่เลย
อ๋อมันเปลี่ยนรูปใหม่แล้วเว้ยตัวเอง ไอเกาะใหญ่อะตอนแรกมันจะเป็นแบบ มันแค่เปลี่ยนรูปใหม่เว้ยมันเกาะไอ้นั้นอะ
เหรอ
เฮ้ยเออแต่งตัวอย่างนี้แหละ
ใส่แบบรองเท้าสีแด
<laughs> นี่นี่อ่ะ
ง
นี่ซองมีดใส่ไปด้วย
ย่า สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวยมากๆเลยค่ะ
น่ารักน่ารัก
ไหนอะซองมีด ซองมีดมีสีนี้สีเดียวเหรอคะ
ใช่มีสีนี้สีเดียวนั่นไงเหน็บด้านซ้ายน่ะ
เริ่มด้านซ้าย แต่ว่าไม่มีมีด เดี๋ยวค่อยกลับไปเอามีดที่บ้าน
เท่เท่เท่เว้ย
อุ๊ย อยากเปลี่ยนยกทรง ต้องใส่ยกทรงสีแดง โอ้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  แอดมินนี่ก็ดื้อเหมือนกันนะเนี่ย สีแดงแรงฤทธิ์นะคะทุกคน ว้าว ไหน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  ไหนลองนั่งซินั่งซิอยากดูอ่ะ เอานั่งไม่ได้อีก นั่งนั่งนั่ง
จะเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นแอดมินอยู่แล้วขับเครื่องบิน
ใช่ อุ๊ย อุ๊ย อย่างเท่ อย่างสวยอ่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมค่ะ
<laughs>
ทำไมปากเขียวจังเลยอ่ะ ว้าว ดูขาดิ โอ้ my god แซ่สิ
เนี่ย ใส่เกงในสีแดงเหรอ
แซ่ ใช่ค่ะ แดงหมดค่ะ หูฟัง อุ๊ย อยากซื้อหูฟัง
เอา
หูฟังไปซื้อที่ไหนนะ
เราขายของหมดยังเนี่ย
หมดแล้วนะ เนี่ยแล้วผ้าพันคอซื้ออยู่ที่ไหนอะ
ถึงว่า นี่แหละอยู่ที่ทหารเนี่ย
เหรอ
Tactical Vest ไหนลองใส่ดิ
อยากได้สีแดงอะผ้าพันคอ เพราะว่าของสะสมอะหายไปหมดแล้ว
What's up? If you're trying to guns, come unloaded. Security reasons.
อยู่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
Obviously.
ครับ
อ้าว อันนี้ชุด นี่ชุด อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
Tactical Vest อ๋อมันใส่อันนี้
ซื้อไปหมดเลย จะเอาไปสะสมไว้ ซื้อไปให้หมด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งค่ะ เราจะซื้อไป ซื้อไป เราเก็บกดมากๆเลย เพราะว่าทุกสีในนี้นะคะทุกคน เราอะวิ่งหาแบบได้ทุกสีแล้ว แล้วมันก็หายไปต่อหน้าต่อตา
ขาย BCU ล็อกเหรอ
ค่ะ มี8 1 2 3 4 5 6 7 8 ซื้อไปเลย บุ้ม อ้าว ซื้อแล้วแล้วอยู่ไหนอะ อ้าว เอ้า ทำไมของเขาไม่ขึ้นนะ
That thing registered? <laughs> Guns come
เมื่อกี้
ขึ้นมันจะอยู่ด้าน
unloaded.
กด buy
Security reasons. Obviously.
แล้วกดอีกทีหนึ่งนะ
กด ไม่ได้
อ่าเรียบร้อย
เอามันบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ มันบอกว่าไม่ให้เขาซื้ออะ อุ้ย
ทำไมไม่ให้ซื้อ
นั่นน่ะดิเงินก็มีอยู่150,000
ไม่ให้ซื้อได้ไงวะ
จริงๆ จริงๆตัวเอง
จะซื้ออะไร
ซื้อผ้าพันคอทุกสีเลย มันไม่ให้ซื้อ
<laughs>
อ๋อ
นี่ผมยังซื้อได้เลย ผมซื้อให้แล้วเนี่ย
การ์ดอยู่ในเสื้อผ้า มันจะต้องมีการ์ด
นี่ผมซื้อให้แล้วไม่ต้อง
โอเคค่ะ โอ้ ทุกคนที่มันซื้อไม่ได้ เราก็น้อยใจ มันอยู่ในกางเกง กางเกง
เออ
การ์ดกางเกงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้ อ๋อ
เดี๋ยววางใส่ในรถไว้นะ
นี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ มันอยู่ในกางเกงใหญ่เหรอ ทุกสีไหมคะ มี8อัน
ครบ
ว้าว สุดยอดมากๆเลย ชุดกางเกงในเขาก็ได้ทุกสีแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า อุ๊ย แต่งตัวเหมือนนักเรียนเลยอะ นักเรียนเท่ๆ
ไปเปลี่ยนสีปากปะล่ะ
ไม่ค่ะ สีปากอะ เหมือนแบบ เหมือนมันยังบั๊กอยู่ เขายังทำไม่ดีแต่บางครั้งมันก็เป็นสีที่เราต้องการนั่นแหละ
เออใช่
สีที่เราไปทำมาก็คือสีส้ม ผมก็เหมือนกันบางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ได้ของฟรีเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแอดมินแบบใจดีเวอร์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 วังอลังการมากๆ เราได้กระโปรงมา3ตัว กับถุงเท้าสีขาวที่มันอัปเดตใหม่นะคะ ของเกม SCUM นะคะ แล้วก็ส่วนคุณโอมได้อะไรมาบ้างคะ
ได้เสื้อครับได้เสื้อได้ ที่ซองใส่มีด แล้วก็ได้ไปขี่เครื่องบินแต่จมน้ำ นั่นแหละ
<laughs> โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย